ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินออกก่อน
ให้ไปเลยให้มันต้องให้ทั้งกระเป๋า
ให้ทั้งกระเป๋าด้วยเหรอ ให้ทั้งเงินมีเงินฝาก
ให้ทั้งกระเป๋าเลยเหรอ
ให้กระเป๋า
เหรอเหรอ เอาเร็วร้องเพลงเร็ว อ่ะเร็ว
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่โยเอ้
ขอให้
อ้าว
ขอให้คุณพลพันธ์ศรียพลพันธ์นะวันนี้วันเกิดของท่านให้วันวันวันเกิดของท่าน
เปิดไฟหน่อยเนาะ
และครอบครัวสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็
มันมืด
ขอให้สม สม สมดังใจหวัง พระองค์ใดที่ท่านนับถือก็ขอขอให้ท่านจงบันดาลให้
อ่าบอกมือหน่อย
สิ่งใด สมหวังทุกประการนะฮะแล้วก็ขอให้กิจการการค้าเจริญรุ่งหน้าไป แล้วขอให้เดินทางไปไหนมาไหน ให้ปลอดภัยตลอดกาลนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเชิญท่านประธานสมัยที่เก้ามาอวยพรให้เพื่อนหน่อยค่ะ ท่านประธานสมัยที่เก้าค่ะเชิญค่ะ ขอบคุณท่านประธานถาวรจริงๆเลยค่ะ ค่ะ
เอ้อ่าอวยพรให้ให้
ขอให้เจ๊จูมีความสุขนะคะ เป็นพี่สาวเป็นอาตัวเจ้ของปุ้ยค่ะ
อ่า
พี่พี่สาวของน้องๆค่ะ
อ่าดีครับ
สุขภาพแข็งแรงค่ะ
อ่าขอบคุณครับ
มองอาเฮียอยู่ด้านซ้ายมืออวย
ครับก็ ก็เปลี่ยนชื่อนิดนึงครับเปลี่ยนเป็นเจ๊หงดีกว่านะฮะเจ๊หงเจ๊หงพรพันธ์นะฮะ ก็ขอโอกาสไว้ครับวันเกิดนะครับขอให้ ท่านมีความสุขความเจริญนะฮะก็ขอให้สวยยิ่งขึ้นไปนะครับขอให้สวยเป็นสาวสองพันปีและอีกสิบปีข้างหน้านะก็ขอให้สวยเท่านี้ตลอดไปนะฮะขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ โชคดีครับ
ให้โชคดี ที่วันเกิด
อ่า
แค่นี้นะครับผมบอกเลยนะฮะ
ตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันไป จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาเดิน ทำสิ่งใดจงทุกว่างลาบเลิน อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
งานวันนี้ สำเร็จลุล่วงด้วยดี ก็ด้วยท่านประธานสิทธิชัยทองจันทราที่ได้ จัดหาขนมเค้กวันเกิดในค่ำคืนนี้ มอบให้กับคุณพรพันธ์ตติยพรพันธ์
อ่ะไว้พรให้เพื่อนหน่อย
ในฐานะเป็นน้องเขยต้องขอบคุณท่านประธาน
ขอ ให้เจ๊
มาณที่นี้ขอบคุณมากๆครับ
แข็งแรงสวยวันสวยคืนค่ะ
อ่ะคุณช่วง
สวยแบบไม่เกรงใจใคร
เอาอย่างนั้นนะ
นี่กูไม่เคยได้วิดีโอเลย
โอเค
ตกตกลงอายุเท่าไหร่เนี่ยเจ๊จู
เจ๊จู
สิบเก้าย่างยี่สิบใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
ร่ำรวยร่ำรวยเอง
อ่ะตอนนี้ครับ
อร่อยมากเลย
อ่ะอวยพรให้น้องจูหน่อย
เจ๊จูมีความสุขเยอะ
อ่ะ เฮ้อ่ะ อวยพรหน่อยแล้ว อวยพรหน่อยนะครับ
จูมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
เออ
โอ้ยถ่ายใกล้ไปห่างๆหน่อย
อ่ะทางนี้บ้าง
สุขสันต์วันเกิดครับเจ๊จู
เอ้
เจ๊จู
อ่ะ
ให้สวยวันสวยเดือนคืนนะคะ
โอเค
โอ้พี่สาวสุขภาพแข็งแรง กิจการใหญ่โตแล้วก็มีความสุขทุกๆวัน
อ่ะโอเค อ่ะ
เอานิดเดียวพออย่าเยอะอย่าเยอะ เยอะก่อนเลย เยอะก่อน
อ้าวอานนท์ได้หน่อยอานนท์ได้หน่อย อ้าว อ่ะกดไลค์กดไลค์กดไลค์โอเค
ยื่นยื่นยื่นเลยยื่นออกไปยื่นออกไปยื่นออกไปเออ
อ่ะดีดีดี อ่าขอบคุณนะครับ
ภาพแข็งแรงขอให้เจ๊จูอยู่กับปามี่นานๆ แล้วก็เพื่อนๆชมรมทุกคนค่ะ
อ่าดีครับบ๊ายบาย
ไม่หลอกเฮียโสพลเลย
โอเค บาย อ่ะป้อนป้อนหน่อยป้อนหน่อย
ใครใครเกิดเนี่ย
กินเค้กยังอะไรกินนะยังโอ้ยยังยัง
อ่ะป้อนหน่อยป้อนหน่อยป้อนเจ๊หน่อย
เจนี่มา
อ่ะป้อนค้างไว้
อ้วนกลัว
เออ
ขอให้มีความสุขเยอะ
เออเออเอออ่ะ
เดี๋ยววันจะชวนไป
โอเคอ่ะอวยพรหน่อย น้องจู
ขอให้พี่สาวคนสวยของเรา มีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง มีเงินมีทองเยอะ
เออ เยอะ
เออ
เออโอเค
เฮงๆรวยๆอ๋อไม่เห็นเขารวยแล้วก็มีความสุขแล้ว
เอามาแบ่งให้ด้วยป่ะ เออ